มันแยกจากกันซื้อ
น้ำเข้า
มันตึงก็พอแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขยับเลยไหม
เดี๋ยว
โอ้ยอาจารย์สุดยอดมากเลยครับ
อย่าไม่ต้องห่วงนะพี่เชิญนะพี่เฮ้ยคุณพี่
เป็นเป็นมา นี่ครับ
ระวังหินนะระวังหินนะ
สบายไหมพี่
ข้างล่างมีหินนะ
เป็นบ้าได้
ระวังหินนะครับผม
จับได้แล้วอาจารย์นะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะดำน้ำแล้ว
ดำน้ำไปหนึ่งสองสามไปมุด
ดำแล้ว
บ้าเลย
เอา เดี๋ยวขัดหลังให้พี่ก่อน สายแม่น้ำครับนี่ เห็นไหมครับ
ไล่เห็บครับผม
ครับ รู้สึกดีไหม
อืม
ยอดมากเลย
ครับให้พี่ไทยชูขัดหลังให้พี่น้องคันเห็บกัดให้พี่ไทยขัดหลังให้
ว้าว
ผมก็ให้กำนันขับให้เมื่อกี้นี้รู้สึกดีมากเลยพี่ เห็บตัวเล็กเนี่ยจะไปกับทรายแล้วครับเวลาขับเนี่ยมันจะ เหมือนกับว่าเป็นทรายเอาทรายถูตัวออกนะครับถูตัวเห็บเล็กๆออกเนี่ย โอเคผ่านน้ำ
แล้วมังกรจะหลุดไหมมังกร
ยอดมากพี่ฮะ
ครับพี่
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พวกผมก็จะมาทำสะพานข้ามน้ำเร่งด่วนกันนะครับผม ก็ใช้ไม้ในพื้นที่นี่แหละครับ เป็นไม้ไผ่ เพราะว่า เวลาข้ามน้ำพวกผมก็ต้องใช้สะพานนะครับ ของเยอะ เราก็เลยลงน้ำไม่ได้เปียกนะครับเลยต้องทำสะพานข้ามจะได้เดินสะดวกนะครับผม สะพานนี้ก็เป็นแค่สะพานชั่วคราวนะครับผม เป็นสะพานชั่วคราว นี่ครับ น้องๆก็อยากอาบน้ำด้วย มี แพนด้านะครับท่านยาวแล้วก็จึกกระดือย
ท่านยาว ไอ้ยาวเรียกท่านเลยไอ้ยาว
ครับท่านยาว เป็นพี่ใหญ่เขาแล้วเรียกท่าน
พี่ใหญ่แล้วแก่แล้ว
สวัสดีครับจ้า
สวัสดีครับจ่าชาติทหารพรานนะครับวันนี้ทำสะพานนะเฮ้ยเฮ้ย
โอ้สุดยอดเลย เป็นสะพานข้ามชั่วคราวนะครับผม เพราะว่าเราไม่มีที่ข้าม
มีดนี้แน่นอนไว้มีดนี้
นี่แหละครับ
เหล็กนี่ไม่ต้องพูดเลย
ต้องเอดีกว่า
เอา ไม้ยาวเกินก็ต้องแบ่งครึ่งนะครับผม ผ่านบ้านลงไป
โอ้ลึกเลยตรงนี้ เราโอ้หิน
คือต้องมาเอามีไม้ตรงนี้ไหม
โอ้ยไม่ได้เล่นน้ำคลอง
อันนี้เอาไปทำไมเนี่ย
หลายปีแล้ว
นี่จะเอาอะไร
เสริมไหม
ขวางทางขึ้น
ต้องเสริมตรงนี้อีกด้านหนึ่งพี่นี่
เจ๊จ้ะ
นี่พี่
ไม่ได้เล่นน้ำหลายคลองนานนานแล้วนี่ ลำธารนี่ไหลมาจากเขานะครับ
ครับ
ไหลมาจากเขาอ่างเก็บน้ำไอบาโจเทือกเขาบูโดนะครับ
ครับผม
ครับผม เหมือนเดิมครับ ว้าว
เป็นน้ำหินเย็นมากเลยเนาะ
เห็นนี่เห็นด้วย
ครับหินตรงนั้นเลย
เย็นสบายโอ้ย
ไหลตลอดทั้งปี
สี่ห้าปีแล้วไม่ได้อาบน้ำลำธารนี่
ครับ
โอ้สุดยอดเลยนานๆได้ออกมาทำงาน
มีตัวสั่น ใช่
หืม
มีตัวสั่นด้วย ไม่ใช่นี่หรอก
โอ้โห ยอดมากเลยครับโอ้ย เดี๋ยวดำน้ำก่อน
ปลาตาย
เอาไม้ไหน ไม้ไหนดีพี่
ปลาสิตายเบิดแล้ว
โอ้จานโอ้ยหิน
ยังไง
รองเท้าไว้ก่อน นี่ก็ มาทำสะพานกันนะครับผม เพื่อนๆบางส่วนก็เป็น เป็นคอยเหตุให้นะครับ ทำสะพานไว้ก่อน
ไม่ใช่กำลังบึดจำบึดจำบึดจำบึดอยู่นี่
กำลังใช้ขยับนี่
บึดจำบึดจำบึดจำบึดโอ้โห
เพราะอีกสองต้นนี่น้ำหนักเราเยอะ
เจอของดีครับ
มาอยู่ใน
พี่น้อง
เย็นมากเลยที่
เลย
เรารุนทานโอ้สดชื่น
ถ้าเอาไม้อะไรมา
ฮะ
เอาอะไร
ไหน
ไม่ไม่เรา
ไม่เรา จานตัดอีกต้นหนึ่งเลย เอาแข็งแรงต้นสองต้นก็ได้ นี่ครับ
ไม่ใช่เอาไม่เอานั่น
เก่า
ต้องเอาถือจังหวะมา อาบน้ำเลยนะครับนี่
ครับผม
มาอาบน้ำเลยนี่ถืออุปกรณ์ของผมเดี๋ยวอย่าเอาไว้แถวๆนี้ก่อน มาตั้งเลยละ เดี๋ยวนะมีด มา อ๋อ โอเค เดินหน้ามาเข้ามาดิ
นี่ครับ ยก มัดติดตัวนี้
ว้า ชื่นใจ ตรงนี้น้ำตื้นดิ
สดชื่นมาก
ตอนนี้
เดี๋ยวไปช่วยทางบ้านตัด
มาแล้ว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 
ไม้ไผ่ข้างบนก่อน
ระวังระวังระวังนั่นพี่
โอเค เดี๋ยวไปช่วยพรานบ้านก่อน พรานบ้านก็ส่งไม้ลงไปแล้ว
ตรงนั้นเรางามเก่าดูดิมันมาใส่ต้นไม้ใหญ่ดิ
เอานั้นไว้ราวดีกว่า
เออนี่เห็นเล่าเลย
เอออันนี้ทำราวพอดีเลยเราจับ นี่นะครับ
นี่เราบอก ได้ไหม แต่ข้างบนอยู่ ไปอีกไปอีก อืม
นี่เป็นที่จับ
หรือมันไอ้นี่ไปก็เอานี่เอานี่แหละ
ทำเป็นที่จับเวลาเราเดินครับ
ตรงนี้นะ
หมุนไหมหมุนไหม
เวลาเราเข้ายาง ไว้จับครับนี่ นี่กบห้องตัว
นะ
นี่ครับ เอา
โอ้ย
เอาปลุกเลย
ว้า สุดยอด
เออพี่ได้แล้วเนี่ยพี่ให้ผม
อ่า
เดี๋ยวเอามาอีกนิดนึง ดันอีก เออ
เออสวยมากเลย
เอาปลุกนี่เลย
มาเดี๋ยวเราตอกไม้กันหนึ่ง
โอเคสองอันก็ดีขาน้ำหนักจะได้ดีมากเลย
ไม่กระเด้งเลย
สะพานดูครับ สะพานนี้ก็ทำเป็นสะพานชั่วคราวนะครับผม ทำได้ไม่ ไม่นานก็ไปนะครับเพราะว่าน้ำป่ามาแรงนะครับมาเยอะน้ำป่าเนี่ยมาก็ซัดไปแป๊บเดียวนะครับเนี่ย อันนี้ทำแค่ชั่วคราวนะครับ ช่วงเนี้ยน้ำยังไม่ค่อยแรงไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ถ้าฝนตกเมื่อไหร่แล้วก็น้ำลงจากเขานะครับ ขนาดพระบ้านๆยืนอยู่เนี่ยยัง สูงกว่าเลยครับระดับน้ำมาเนี่ยเวลาฝนตกหนักเนี่ยฝนตกแรงเนี่ย อืม เชือกก็ใช้วัตถุดิบในพื้นที่นี่แหละครับใช้เครือไม้แหละเครือเถาวัลย์
นี่ใช่ เหนียวดีเถาวัน เอาตัวนี้ใช่ไหม การมันลื่น การมันมัน รูดการมันรูด มันรูดการมันรูด
มันหลุดยังไงล่ะนี่ เนี่ยสอดมาถึงนี่เลย เนี่ย ไม่ใช่สอดถึงมาใส่ถึง
เออตรงนี้
เอาถึงมาถึง
จ้ะเดี๋ยว
เลยเลย
ดึงนะ
เอาเลย
ดูดูดู
ได้
ซอยกันทุกมือไปไหนมา
นี่ได้แล้ว ใส่ข้างบนเลย
โอเค คือมันไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่ เดี๋ยวเอา มีดมีดมีดไกลๆมีด อะไรจ้าเลยมีด เอาเอาเชือกที่มันไม่เหนียวหน่อยนะ อันตรายกันมีดเลยนะ
ง่ายนะใส่สองก้างนี่ สองมันห่าง
กลางเนี้ย
ลื่นไหม พ่อ
อ่ะมีด อ่ะมีด โอเค
เป็นเตะสะดุดล้มบึ้มเลย
แน่นอน พี่ อีกครั้งหนึ่งพี่ พี่พี่พี่ผมดีกว่า
ฮะ
นี่นี่นี่ นี่มัน ความอ่อน
วัน นี่ครับ ได้แล้ว นี่ก็
โอ้เหนียวนะ
เหนียว
เอามีดเอามีดเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอามีดให้
ไม่ขาดนะ เดี๋ยวครับ
ผมก็ระวังหน่อยครับเพราะว่ามันลื่นอันตรายมีดมันคมด้วย ผมก็จะเดินระวังหน่อย
เอา ส่งมีดมา
นี่นะเนี่ยใส่เดิน
โอเค
ไปตัดแล้วแหละไม่ไม่ขาด
พอดีแต่ละ สั่นผมเบิ่งนะอย่างน้อยหนึ่ง
ได้แล้ว หลายเส้นเลย โอเค
มาเลยมาทั่วมาถ่าย
มัน
อืม
มัดมัดพื้นมันปะ
มัด มัดตรงนี้แหละตรงเชือกเหยียบ
มาห้องเหยียบเห็นปะ
วัดป่ามันเหนียวมากเลยเหนียวกว่าเชือกเลย
แม่นแม่นแม่น
มัดกัน
โอ้หาเลย
กัน ไปโดนรังมดมา วิธีผูก
อย่าโหดเนาะ
นี่ก็พันหลายๆรอบนะครับผม นี่
ที่ไหนนี่
เดี๋ยว ผูกหัวท้าย นี่ ทำให้แข็งแรงขึ้น
ว่าอันนี้เปื่อยกัน
แช่น้ำนานหรือไหม
อืม เปื่อยได้กันเหนียว
เอาให้มันตาเข้าตา
เออ
นี่นะ
เปื่อยเป็นหัวเป็นท้ายมันนี่
อืม
อืมหนึ่งอัน
มือตาสนามด้วยกัน นี่ อือหือ
อืม
เนี่ยมือตาสนามก็ออก
เอ้า นี่โอเค มาทีนี้ มาไหลมากับน้ำ ใครสะดุดเชือกก็ตัวใครตัวมันแล้วกัน ใช่ไหม
นี่ อือแข็งแรงมาก
ทำแบบตื่นเต้นขนาดนั้น เออนี่
เขาวันนี้ยิ่งโดนน้ำยิ่งเหนียว
ใช่
แล้วว่าผูแล้วยังดึงไม่ไปเลยเนี่ย ใส่ละเกาะตรงไหน
มาเลยนะพี่น้อง
นี่ให้อาจจะพันนะถึงเลย
เขาอยู่นี่
แค่ดึงเลย ดึงนี่ เอาแค่มันแยกจากกันซื้อ
ครับ
มันตึงก็พอแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ขยับเลยไหม
เดี๋ยว
ขยับเลยฮะ อืม ใช้เชือกหนกเอา
สะพานฉุกเฉิน เออยังมาเอาออกไง
ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับผมนี่ก็ได้แล้ว
ใส่แน่ใส่แน่ไปใช้ล่ะ
โอเคนัดปล่อยไปเลยนั่นแหละ มะเดื่อ
มะเดื่อ ทุกว่า
มะเดื่อปลา
อืม
ทำแค่ชั่วคราวนะครับนี่ ไม่กี่วันฝนมาก็พาไปหมดอีก
เหมือนเดิม
ครับ เพราะว่าเห็นน้ำอย่างนี้ว่าไม่ค่อยแรงแต่เวลาฝนตกบนเขาหนักนะครับน้ำจะลงมาทีเดียวเลยนะครับผมนี่กวาดไปหมดเลย อันนี้ก็ทำแค่ชั่วคราวนะครับผม เพราะว่าจะได้แบกของหนักง่ายๆนะครับเวลาข้าม ถ้าเราลงน้ำเลยเนี่ยเดินยากนะครับเปียกของเปียกหมด
ไปเลย ไปตามธรรมชาติแล้วกันคลอง โอเค
บรรยากาศมากๆครับผม
ดีครับ หลบหนีความวุ่นวายในเมือง ประมาณ
หลายคนนะครับที่อยากจะมาใช้ชีวิตอย่างนี้เนาะ เพราะว่ามัน อยู่กับป่าเนี่ยทำให้เราสดชื่นตลอดนะครับสุขภาพจิตดีมากเลย
หลบหลีกหนีความวุ่นวายในเมือง
พวกผมก็ชินนั่นแหละอยู่ป่านะครับอยู่แบบ ทุกวันทุกวัน อยู่หลายปีด้วย
นี่เลย แปรงฟันครับผมพี่น้อง
ไปนั่งน้ำบุญกัน
น้ำบุญ
น้ำกิน
เออ อ๋อมีอันนึง อ่ะอันนี้ปล่อยธรรมชาติไป
ปลาก็เยอะนะครับผมในนี้
มีการอยู่ไหนเนี่ย
ไม่เห็นใครเสียแล้ว
จะสะดูไหมครับ ในน้ำที่ได้เล่นน้ำ
อ่ะนั่งโขดหิน
โอ้โห สุดยอดมากครับผม จานลบเลยเนาะ
ฮะ
ไผ่นี่ก็จะปล่อยไปตามน้ำเลยเอาไว้ก็มันเดี๋ยวมันจะกวาด เวลาฝนมา
ใช่
เวลาฝนมาเขาจะ ขวางแล้วก็
ไปเลย
จะพาสะพานไปด้วยนะครับต้องเอาออกไปเลย
ไปตามน้ำไปเลย
ครับ บางทีก็มีซุงใหญ่นะครับลงมาจากเขา ถ้าเวลาฝนตกหนักนะครับ จะมีไม้ใหญ่ที่มากับน้ำอยู่บนเขานะครับเป็นท่อนซุงอะไรนะครับ มานี่กวาดไปหมดเลยนะครับนี่ มากับน้ำเนี่ย
ลองขัดผิวก็ได้ครับพี่น้อง
น้ำยาล้างจานจากธรรมชาติ
เออธรรมชาตินี่ลองตัวเลยขัด
เดี๋ยวผมจะ
ขัดผิวเลย
ครับ ใช้ทรายขัดนะครับผม
ได้
<laughs> ทรายก็มีประโยชน์นะครับผม อืม พวกผมอาบน้ำเนี่ย ก็ใช้ทรายจาก ลำธารนี่นะครับขัดตัว ที่พวกผมใช้ทรายขัดตัวก็เพราะว่า ในตัวพวกผมนะครับจะมีเห็บป่าตัวเล็กๆนะครับฝังตัวอยู่
ใช่แล้ว
พวกผมบางทีก็มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับใช้ทรายขัดเนี่ยทำให้ เห็บนะครับตัวเล็กเนี่ยหลุดออกหมดเลยนะครับเนี่ย อีกอย่างเนี่ย รอยเห็บกัดเนี่ยจะคันมากเลยนะครับทรายจะช่วยบำบัดความคันได้นะครับผมเนี่ย ทรายลำธารนี่ช่วยบำบัดความคันได้นะครับพวกผมใช้ถูตามตัวเนี่ย ความคันก็จะแบบ จะคลายตัวขึ้นนะครับ เวลาเห็บกัดแล้วก็คันมากๆเนี่ยใช้ทรายแม่น้ำนี่แหละครับมา มาขัดนะครับขัดตัวเนี่ยทำให้สบายตัวขึ้นนะครับ ใช้เป็นประจำเนี่ยครับจะขัดให้ดู อืม ขัดตามตัวนะครับ อืมเห็นไหมครับนี่ ขัดเข้าไป อ่า สายขัด <laughs> เดี๋ยวสายขัดตัวก่อน
จะไม่ได้เล่นน้ำแบบนี้นานนะ พ่อใหญ่ไทยก็เล่นน้ำโดน
ครับใช้ทรายขัด ขัดหน้าก็ได้นะครับเพราะว่า หน้าจะหนาหน่อยไม่รู้สึกแล้วนะครับ เห็นไหมครับนี่ บริเวณที่คันก็สบายตัวเลย
อะไรบุ๋มบุ๋มอะไรบุ๋มบุ๋ม
<laughs> โอ้สุดยอดมากเลย
โอ้โหเลย
ประโยชน์ของทรายหลายอย่างเลยนะครับเห็นไหม
ผมเสียดาย
พวกผมเนี่ย
ผมเสียดายบรรยากาศในที่ให้ดูหน่อยผมยาน
อยู่ในป่าก็
ชาวบ้าน
ใช้
ที่อยู่ขัดตัว
ของจากธรรมชาตินี่แหละครับในการ
ตอนนั้นเป็นชาวบ้าน
ดูแลพวกผมเอง ไม่ว่าจะเป็นอะไรรอบตัวเนี่ย ใช้ประโยชน์ดีมากๆเลยนะครับ ถูตามตัวเลยนะครับผมทรายเนี่ย ถูไปเลยนะครับ ดีมากเลยนะครับนี่ เห็บปลาอะไรที่กัดเราตัวเล็กๆตามตัวเนี่ยมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับ ทรายจะช่วยขัดเขาออกเลยนะครับเนี่ย ถูตามตัวดีมากเลย
ดีดีดี
อืม โอ้สุดยอดมากเลย
แล้วแล้ว
ต้องถอดเสื้อแล้วแหละ จะได้ขัดทั่วตัวไปเลย
โอ้ได้เป็นบุกบุกมันไม่เอา ระวังลื่นนะ
พอกำนัน
อะ
ใช้หน่อยได้ไหมนี่
ได้
เอาทรายขัดหลังให้หน่อย
ได้ไม่ใช่ปัญหามามามา
เหมือนข้างหลังน่ะมัน
โอเค
ข้างหลังขัดเองไม่ได้เอาขัดเลย
เดี๋ยวดูก่อน
มีเห็บมีอะไรกัดข้างหลังนะครับ มีหลายๆตัวนะมองไม่เห็นว่าตัวเขาจะใสๆ
เดี๋ยวดูเช็คทรายก่อน
เอาขัดได้เลย ทรายแม่น้ำมันสะอาดอยู่แล้ว เอาจ้า
เอาเลยนะ
เออแรงเลย สุดยอดมากเลยครับว้านั่นแหละตรงที่คันๆนี่หายคันเลยนะครับนี่ โอ้โหสุดยอดมากเลย
ก่อนครับพี่น้องไป อาจารย์เพชรมันมีที่ตั้งกล้อง
มาหัวหน้า จาน เร็วเร็ว
เดี๋ยวก็ไกลได้ตัวถือโทรศัพท์ใหม่นะ
จานระวังโทรศัพท์ตกน้ำเนอะ
หาที่วางดีๆ
เดี๋ยวได้ถือโทรศัพท์ใหม่เดี๋ยว
ไม่ได้
อะไรไอ้
ลองลูกหินลูกหินมันมีหินตรง
เอาหินตรงนั้นนะระวังหิน ค่อยๆลงก็ได้ นี่ครับ โอ้ยอาจารย์สุดยอดมากเลยครับ
แต่ไม่ต้องห่วงนะพี่ใช่ไหมพี่
เฮ้ย
เอาคุณพี่
เป็นเป็นมา
นี่ครับ
ระวังหินนะระวังหินนะ
สบายไหมพี่
ข้างล่างมีหินนะ
เป็นบ้าได้
ระวังหินนะครับผม
เฮ้ย
จับได้แล้วอาจารย์นะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะดำน้ำแล้ว
ดำน้ำไปหนึ่งสองสามไปมุด
ดำแล้ว
บ้าเลย
เอา
โอ้ทำไม
เมื่อไหร่จ้ะเดี๋ยวขัดหลังให้พี่ก่อน
เหมือนนะ
ทรายแม่น้ำครับนี่ เห็นไหมครับ
ไล่เห็บครับผม
ครับ รู้สึกดีไหม
อืม
คันหลังนี่หายคันเลยนะ
อืม
คันหลังครับเก่าคันหลังก็ต้องเกา
ครับ นี่เดี๋ยวเอาทรายมาก่อน ยอดมากเลย
การให้ที่ไทยชูขัดหลังให้พี่น้องคันเห็บกัดให้ที่ไทยขัดหลังให้
ว้า
ผมก็ให้กำนันขัดให้เมื่อกี้นี้รู้สึกดีมากเลยพี่ เห็บตัวเล็กเนี่ยจะไปกับทรายแล้วครับเวลาขัดเนี่ยมันจะ เหมือนกับว่าเป็นทรายเอาทรายถูตัวออกนะครับถูตัวเห็บเล็กๆออกเนี่ย โอเคเอาน้ำก็มาพี่ฮะ
แล้วมังกรจะหลุดไหมมังกร ครับพี่ มังกรจะหลุดไหมเนี่ย
มังกร
หลุดไหม
โอ้ยมังกรสะดุ้งเลยแดงหลังเลย
โอ้ย
ขึ้นเลยนะขึ้นเลยขึ้นเลย
พี่ทอดสมัยหน่อยนะพี่น้องเอ้ย
เอาไม่เป็นไร
ขึ้นเลยทีนี้
เอออาจารย์เพชร
เอา ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ช่วยกันทำสะพาน ช่วย ร่วมมือร่วมแรงกันนะครับผม จนได้สะพานนี้ขึ้นมานะครับ ได้ใช้งาน สะดวกนะครับ สะพานที่ทำก็ เสร็จแล้วนะครับผมเป็นสะพานชั่วคราว เพราะว่า ใช้ ข้ามลำธารนะครับเพื่อความสะดวกเวลาแบกของหนักเนี่ย เราไม่ต้องลงน้ำถ้าลงน้ำแล้วขึ้นยากเพราะว่าเป็นทรายนะครับทรายจะดูด ก็ต้องใช้ไม้ไผ่นี่แหละครับทำ แต่ก็ไม่กี่วันเพราะว่าถ้าฝนมาหนักเนี่ยก็ไปเหมือนเดิมต้องทำใหม่นะครับ
ฟังมันเดิม
ครับสะพานเร่งด่วน นี่ก็เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม
นี่อาจารย์เพชรของเรามาแล้ว
ครับนี่มาแล้ว ครับ ก็ฝากติดตามช่องพวกผมทุกๆคนเลยนะครับ
สวัสดีครับผม
ครับผม
ครับ
ครับผมฝากติดตามช่องจากท่าทหารพรานด้วยนะครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับฝากติดตามช่องอาจารย์เพชรหมอผีด้วยครับพี่น้อง
ครับผม
ครับผม
นะโอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ